เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน
โอ เอ ใครมาโคราชฉันติตั้งนารับและติพาไปกราบดอกนาพี่น้องเอ๋ยท้าวสุรนารี ไปปักธงชัยชมผ้าไหมหรือตั้งใจกินขัวมีไปพี่มาชมปราสาทหินบนแผ่นดินพระนารายณ์ มาถิ่นฐานบ้านเราชมของเก่าบ้านเรือนดูปั่นดินด่านเกวียนไหวหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ไม่ทำให้ชาวบ้านร้อนที่พาไปกราบขอพร ให้หน้าบ้าน
ราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบตอบจเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ผังเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี โอท็อปละขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์ปี นี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ผังเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี โอท็อปละขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา แผ่นดินท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดี กินดีเรื่อยมา
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิต
บำบัดทุกข์ บำรุงสุขทันท่วงที
พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดี กินดีเรื่อยมา